เดี๋ยวฝากเก็บตังค์ทีมงานน้ำพนมพลเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะฮะนั่งจ่อพัดลมนะ นี่ฮะเสียค่าไฟเพิ่มนะมีอาจารย์เขาไปปั่นก๋วยเตี๋ยวอะไรตลอดนะ นี่ฮะดูนะนั่งคุยไอ้นุกนะจีจ่าจีจ่าเดี๋ยวพอลงมาจะเตะอีกอ่าลูกนี้
ลองยิงเลยลูกนี้แหม่
สอง อุ๋ย
ไปไกลเลยครับ
โอ้โหดูนะ
จ่ายเข้ากลางมายังดักได้ดีครับ ลอมครับเข้ากลางมาสวยครับ มองแล้วให้ทางขวา แม่ย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ
พี่น้องระวังด้วยนะ นี่ฮะ สีผู้ชนะนะต้องเกรงใจเพื่อนบ้านนะโคตกไก่ภาคสีภาคอุดมนะแต่ยังไงก็เปลี่ยนเลย
เบียดมาทางขวาครับหนูใบเตย ยัดมาลูกนี้ยังดักได้ดีครับตอบครับ
ลูกนี้จะคิวได้หรือเปล่าโอ้โหดูแขนดูลีลา
แล้วดีดมา ยัด อีกทีโอ้โหแหม่แล้วสบายครับผู้รักษาประตูครับ
จังหวะเขาเบรกกันหมดพอดีนะ
ออกบอลเร็วมาเพื่อนก็ยังไม่พร้อมครับ จ่ายเข้าในมายังได้ครับหนูใบเตย แต่จังหวะนี้ทำบอลห่างตัวมากไปครับแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ ด้าน
นี่นะ
บางแวกหกสิบสี่ครับ
ดูนะ กินคนเดียวนะไม่แบ่งใครนะ กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะแนลซี่นะ นี่นะภรรยาคุณอุ๋ยนะ เดินมากินคนเดียวเลยนะ
เอาครับแม่เจ้าคนนี้เลยครับตอบครับ
พี่น้องญาติฝูงไม่มีนะ
ฟรีคิกระยะหวังผลได้ครับกับคนนี้ครับ
ดูกินหมดไปครึ่งร้านกินเร็วด้วย บัวลอยแช่
ยัดลูกนี้โอ้โหยังดักไว้ได้ครับแผงหลังครับเกือบไปฮะ
นะ ทีเด็ดตู้ นะ ใครที่หิวข้าวนะมากินข้าวนะส่วนที่ใครไม่รู้จะกินอะไรกินลูกชิ้นได้นะเดินมาฝั่งผมนะ เราเจ้าของทีมไม้แหลมนะ พ่อค้าลูกชิ้นชื่อดังของร้านบางโกงนะโอ้โหลูกนี้ ไม่เป็นไรฮะ กรรมการบอก โตแล้วอดทน ลูกนี้ยก
มาครับ ใบเตยแม่โดนถกมาสวยเลยครับบางแวกมาแล้ว
ดูนะ กินลูกชิ้นร้อนๆก็ได้นะพ่อค้าลูกชิ้นยืนปิ้งรออยู่นะฮะลูกชิ้นร้อนๆนะฮะปิ้งเสร็จแล้วก็ไปแจกข้างสมัครด้วยนะ
ทุ่มมา
ไม่รู้ไปเอาเด็กกะโหลกไม่รู้เอาเอาเด็กกะโหลกที่ไหนมาเตะนะฮะ
ออม ยังไงครับ
เล่นบอลเนี่ย
จัดมาลูกนี้ไม่มีใครครับ
ไม่รู้เรื่องเลย ต้องไปฝึกมาใหม่แล้วอาจารย์โบ๊ท
แล้วเป็นลูกทุ่มของทางด้านหนูใบเตยครับ
อาจารย์โบ๊ท จองไปเลยสิบชั่วโมงฟุตซอลซ้อมเลย อ่ะมาไม่ได้กลับ
ซ้ายลื่นครับโอ้โห
ไป
แห
เหยียบ
ได้ทุ่มอยู่ครับหนูใบเตย
แล้ว โอ้ สองหนึ่งสองหนึ่ง เมื่อกี้ก็ยอมเขาแท้ๆโอ
หยิบมาง่ายๆครับยังไงครับ
้ ได้ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าคุณกลับมาได้
ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
แต่ซ้ายหนีกรอบไปครับแม่เกือบไปครับ
เอาละดูทีบ้าง บ้าง โอ้ระวังด้วยนะระวังด้วยนะตะกี้แตกไปแล้วนะครับขอดูประตูนะฮะขอโทษด้วยนะขอโทษข้างนอกนะฮะ นะ ที่อยู่ที่เราคนภาคจริง ไปข้างนอกนะฮะใจเย็นนะฮะ ขอไว้ตรงนี้เลยนะฮะอย่าต่อนะฮะตายนะ นะฮะที่หนึ่งสองพันอย่าต่อกันนะฮะรอที่หนึ่งแสนหนึ่งนะฮะค่อยไปต่อกัน ใจเย็นๆนะ
ได้อยู่ครับบางแวก
หนูเป็นกำลังดูอยู่นะฮะ
พร้อมครับเข้ากลางมาครับ
เขาจะคิดว่า หนึ่งคุณต่อต้องตอกเก่งก่อนนะฮะแต่ถ้าใครคิดจะตอกนะผมเชิญเมียกับอาจารย์รุ้เลยนะ
แหมจังหวะนี้ก็ได้ฟาวล์ครับ
อาจารย์รุ้มะพร้าวเตี้ยนะฮะ
แม่เมื่อกี้ขยับเข้ามาใกล้อีกสักนิดครับ
นี่ฮะต้นตำรับตอกนะฮะ ต้นตำรับตอก
ใช่
ใช่
นะ
ฮะ
ฮะ
ของทีมเรานะนี่ต้องอาจารย์รุ้เลยนะฮะถ้าลูกเคาะก็ต้องอาจารย์ทีนะฮะ
อะไร
นะส่วนลูกเตะครับห้ามไป
คืออะไร
ใช่เห็น
คนภาค
เห็นด้วยไงใช่ฮะ
ด้วยไงใช่ฮะ
แม่งเล่นเสียเองนะ
อะไรวะ เตรียมกูด้วย
ต้นตำรับนะครับลูกทีมไม่ได้เตะนะ
หกคนแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
อ่ะมาแล้วฮะเจษฎาไปต่อ
ยิงลูกนี้ติดศีรษะครับแม่
โอ้โหลูกนี้ แถมอีกทีนึง
แล้วก็เด้งมาถึงผู้รักษาประตูเลยครับ
มีแต่เขาเป็นยาดี
ของพี่ทีครับ
เจอลูกฟรีคิก มาไม่ตก
ออมครับ
ขอกำแพงนะขอกำแพงต้องรอนกหวีดนะ
ได้ไปทางขวาครับ
ลูกนี้ เข้าไป
หนีบมา
ไปต่อ
ปาดมาแล้วยิงติดครับ
นี่แค่ลูกแค่ นี่นะประตูตัวนี้นะฮะที่เพี้ยงจนคนพลาดก็สนุกกัน
ยัดอีกทีโอ้โหมันเบาไปหน่อยครับผู้รักษาประตูทำสบายเลยครับ
อ่า
เข้ามายังไงครับ แหมยังเก็บกันได้ครับทางด้านบางแวกครับไม่ปล่อย
นี่ฮะโอ้โหลูกนี้ ผมบอกให้นะเดี๋ยวผมมีภาพมาให้เสื้อชมพูฮะมายกเอวช่วยคนภาคนะฮะ
ให้ไปง่ายๆเลยครับ
นี่ฮะใจเย็นนะ
พามาเองเลยครับ
ใจเย็นนะการตัดสินของกรรมการที่ที่สุดนะฮะใจเย็นนะฮะไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะใจเย็นนะฮะมีอะไรด่าด่าคนภาคก็อย่าให้กรรมการนะด่ากรรมการหมดนะฮะเมื่อวานกรรมการก็โดนไปร้อยนะฮะไอ้โต๊ะเมื่อวานจ่ายตังค์ขายร้อยเดี๋ยววันนี้เพิ่มให้
อ้อม
เฮ้
นี้ยากแล้วครับ
ทำโต๊ะได้ยังไงใจเย็นนะฮะ นี่นะเอาแล้วตีเสมอนะ
เปลี่ยนมาทางขวาครับ
เริ่มเล่น ว่าไปยกเอวนะฮะเหมือนตีป้ามเลยนะผมเห็น เห็นนะผมเห็นตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นนะ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ลองซัดเลยครับมันก็ข้ามคานไปไกลเลยครับแม่
ไปต่อพี่ต่อ นะ
เน้นหน่อยครับทางด้านหนูใบเตยครับ
ไม่เข้าข้างหลังนะไม่เข้าข้างหลัง
จะเสียเพิ่มไม่ได้ด้วยครับ
ระวังเพื่อนด้วยนะดูแลเพื่อนด้วยนะ ระวังนะระวังกันด้วยนะเรามาเตะบอลหามิตรภาพกันนะฮะใจเย็นนะจังหวะห้าสิบห้าสิบนะ ใจเย็นนะค่อยๆนะค่อยๆนะ โอ้โหลูกนี้นะ ค่อยเล่นกันไปนะค่อยเล่นกันไปนะเราเด็กสองคนด้วยกันนะพวกกันเองนะมีแค่ทางที่โอเค อ่ะไป ครับผม ครับผมโอเคครับคุณโต๊ะจ่า
เพื่อนก่อนครับแม่
นี่นะจากทหารเรือ
ทางสนามเชิญเลยครับหนูใบเตยครับ
เป็นจ่าทหารเรือที่โดนสืบโบกบ่อยที่สุดนะ
เสียงแน่นเฟ้อครับ
ท่าแม่งเลยนะจ่าทหารเรือ
อย่าลดกดได้ครับ
ท่าแม่งสวยจริงยาวมาก โต๊ะผม นะเอาละลูกนี้ เป็นลูกเวียงเข้ามา เข้ากองคุณเจษฎาเอาละลูกนี้ความระย้อนอ่ะพี่เอบอกไม่เกี่ยวฝั่งนี้ไม่เล่น โอ้เจ็บนะ นะ
เฮ้ยจะพากอะไร
เพื่อนด้วยนะเวลาเรานะ
เออ
นะ
ออกแล้วตักขึ้นมา
เราก็หยุดเวลาให้
แหมยังดักได้ดีครับสองครับ
แต่จริงๆนะ การแข่งขันเราไม่ได้หยุดเวลาให้นะ เพราะว่าทีมเยอะนะและเวลาน้อยนะไปต่อนะ อ้าวไปต่อกรรมการเป่านะเหลือเวลานาทีสุดท้ายแล้วนะ สุดยอดนี่นะจะเตะกันให้ไปไม่ตายยังไงนะประเพณีก็ยังอยู่นะต้องขอขอบคุณนะคุณเจษฎาและทีมงานผู้จัดมากเลยนะ
ทุ่มมา เช็คกันใหม่ครับ
นี่ก็
จ่ายมาก็เสียครับ
มาจากฝั่งวัดกัลยาณมิตรนะหรือวัดจูนนะนี่นะ
แต่ยังได้ทุ่มอยู่ฮะ
ระวังนะโอ้ลูกนี้แปดต่อสองสวยฮะลูกนี้สองหนึ่งไปเตะกันนะ ใจเย็นนะ ไปสวยฮะ โอ้โหลูกนี้
เดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยฮะใบเหลืองมาแล้วครับ
อ่า
ไปต่อ ไปต่อ
หมายเลขอะไรครับ
โอ้ยลูกนี้เตะระวังด้วยฮะระวังนะขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ
จานจดไว้แล้วกันนะ
ลูกนี้ใบเหลืองนะ
เลข
แม่
สี่นะ
สี่ฮะ
ระวังนะลูกนี้นะกรรมการให้เหลืองนะ
เฮ้ย
แม่ นะนี่นะบอกให้เลยนะการแข่งขันฟุตซอลมันดีตรงที่กรรมการนะเพราะแต่ก่อนผมเตะจังหวะนี้นะเตะกันใต้สะพานเตะจังหวะนี้ลุกขึ้นมาไม่ต้องขอโทษกันแล้วครับต่อยกันเลยนะถ้าเป็นถ้าเป็นใต้สะพานก็ต่อยกันได้เลยนะจังหวะนี้นะ
ใบเตย
จังหวะมันต้องเตะจริงนะต้องขอโทษด้วยนะขอโทษจริงๆ
มองแล้วให้แม่คนละช่องเลยครับ
เอาฮะไปต่อครับผมนี่นะฮะเราตัดบอลนี่นะมันดีกว่าการไปเตะ ไม่ใช่แบบนี้นะฮะเราไม่มีคนกลางมันจะลำบากนะฮะนะฮะเชื่อผมนะฮะผมมีเรื่องมาแล้วฮะทุกสนามในกรุงเทพนะฮะ นะฮะเราเตะแบบมีกรรมการไป
เป็นทางตั้งครับฟอร์ม
อ้าวลูก
แหวกแหวกแหวกแล้วให้ทางขวา
เดี๋ยวนะเราจะเตะบอลสนามในกรุงเทพนะ
ยัดไหมจ่ายเข้ามา
นะไปแอบดูนะเอาแอบดูด้วย
อ้าวไปเล่นยังไงเตะทิ้งก่อนครับ
นี่นะฮะนี่นะนักกีฬาตัวจริงนะฮะไม่ใช่รับบอลกระโหลกกะลานะมาเตะบอลหาเรื่องไม่ใช่นะเอาละลูกนี้ระวังเพื่อนไม่เข้าข้างหลังนะฮะ
สองครับให้มาทางขวาครับ แต่เข้ากลางมา
ระวังนะฮะระวังนะฮะ นี่นะ
แล้วก็เป็นลูกเตะมุมของทางด้านบางแวกครับ
ทีสุดท้ายนะเหลือสอง สอง อ่า
ยกขึ้นมาลูกนี้ยังเก็บได้ครับหนูใบเตยแล้วดีดเร็วมาเลยครับคนเดียวแล้วต้อง
เอาละมีใครจะยิงจุดโทษไหมฮะ มีใครจะยิงจุดโทษไหมฮะ
ล็อกโอ้โหลูกนี้จังหวะโดน
รอเลยนะฮะ เอาละ
ตัวซ้อนครับเก็บสบายเลยครับ
เจอผู้สาประตูสองคนนะ ฝั่งประตูนะประตูฝั่งละคนนะไปยืนตรงนู้นเลยนะยืน
เอาละ บอลทำให้ครับ
สู้กับสมศักดิ์ศรีมากเลยนะ
จ่ายเข้าหลังมาเลยครับ สอง แต่ก็ไม่ต้องรีบครับนำอยู่ครับ ทางด้านหนูใบเตยต้องบีบหน่อยครับเวลาเหลือน้อยลงทุกทีครับ เกมในครึ่งเวลาหลังแล้วด้วยครับ เชิญคู่ต่อไปครับเชิญได้เลยครับแต่งตัวรอเลยครับหมูติดมันครับพบกับทางด้านลูกพ่อขุนครับ
คู่ต่อไปนะฮะ นี่นะคู่ต่อไป บางแก้ว ต่อยฮะ คู่ต่อไปบางแก้วอ่ะสทตั้มนะกับสทตั้มนะฮะ คนดังของนครปฐมนะฮะ
ต่อครับ
บางเลนนะฮะนี่ฮะคู่คดีผมนะฮะเพื่อนผมเลยฮะ
เอาละแน็ก
ต่อยกันมาตั้งแต่อายุสิบห้าอ้าวมาดูฮาแมมตัดก่อนนะลูกโทษนะ
แน็กคึงมาแล้วครับ
ลูกนี้แม่ประตูซอย จะภาพมาตีหกที
แม่ให้ลูกนี้เลยครับแม่เพื่อนไม่พร้อมครับเปลี่ยนตัว
นี่แน่ นี่นะสทตั้มนะเปลี่ยนชุดเลยนะเมื่อกี้พูดค้างไว้นะฮะผมกับสทตั้มนะฮะเรียนกันมาแต่อายุสามขวบนะฮะนะนี่นะคู่คดีผมเลยนะฮะไปเดินเล่นบอลที่ไหนนะสทก็ชอบหาส้นตีนให้นะฮะพอสทโดนเตะสทก็หันหน้ามามองไอ้ใจนะฮะไอ้ใจเอาไงดีเตะคืนให้กูหน่อยไอ้ใจจัดให้ฮะเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนเขาลุมกระทืบเละโอ้โห นะผมมีเรื่องมาแล้วทุกทั่วกรุงเทพนะไม่เชื่อถามสอทอได้เรียบร้อยฮะ นะเดี๋ยวสทตั้มเดินลงมาเลยนะ
มากันใหม่ครับหนูใบเตยครับ
นี่นะ
สวยครับ ถ่ายบอลมาตรงกลางแล้ว แทงทะลุมาแล้วยิง เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหนะมาเป็นสามประตูศูนย์ครับ
เดี๋ยวก่อนนะทีมที่แพ้นะฮะ
แหมทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับหนึ่งสองสามแล้วจบครับ
ทีมนะตามรอก่อนนะฮะเราจะจับฉลากขึ้นมานะฮะ นะรอบนี้นะฮะเข้ามาหกทีมนะฮะ ตกไปสามเอาขึ้นหนึ่งนะเท่ากับว่าเดี๋ยวจะมีกลับบ้านแค่สองทีมนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
ในตอนนี้งานหนักหนูใบเตยเลยครับ กระชากหนีมาครับเปลี่ยนมาทางซ้ายครับต่อครับ ตบ แล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับหนูใบเตยครับ เปลี่ยนตัวเลยครับ หาไม่ได้ครับโดนแย่งมาอีกแล้วครับ แหวก แตะแล้วยิงโอ้โห แม่จังหวะนี้ครับไม่ยิงไม่เต็มครับ เกือบไปครับ มาใหม่ครับหนูใบเตยครับ จ่ายมาก็ย้อนหลังเพื่อนครับ ในสั้นๆครับหนูใบเตย จ่ายมาไม่ถึงครับ แล้วลองยัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแหมมัน ระยะค่อนข้างไกลครับ หาบอบ ทุ่มเข้ามาใหม่ครับหนูใบเตยครับ มาทางซ้ายครับ บ้านครับ แม่ตอนนี้ไม่รีบแล้วครับทางด้านบางแวกครับนำอยู่สามเมตรครับ ทางด้านหนูใบเตยเอาหน่อยครับไล่หน่อยฮะ มองแล้ว ล็อกหนึ่งที แล้วตัดได้ครับสวนกลับมาแล้วครับ สักลูกไหมครับ โอ้ยังแย่งไว้ได้ดีครับ ระวังกันด้วยครับเตะทิ้งมาก่อนเลยครับ จ่ายมาบอม ยังไง แม่โดนลุมสองครับ เรียบร้อยไปเลยครับจังหวะนี้ครับงัดได้สวยครับ แม่ช่วงท้ายเกมก็ตะกอร์เริ่มไหลครับ อาจจะเหนื่อยล้าครับตัวเปลี่ยนน้อยครับทางด้านหนูใบเตยครับ อ้าวหลุดแล้วครับ โอ้แต่ผู้รักษาประตูออกมาไวครับ แม่ทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับ ยิงลูกนี้ก็ติดผู้รักษาประตูครับ มา เฮ้ย เฮ้ย
อะไร มีอะไรครับ
นะครับ อ่ะต่อ ยิงลูกนี้โอ้โหแม่เซฟได้สวยครับ ลูกเตะมุมของหนูใบเตยครับ จ่ายเข้ากลางมาก็ไม่ดีครับแล้วโดนสวนไหมฮะแม่เข้าข้อครับยังทันนะ ยาวขึ้นไปทำไมครับเต้ยครับ ทุ่มเข้ามา เปลี่ยนมาทางขวาครับ ยังไงโอ้โหผู้รักษาประตูครับ ตะปบได้ดีครับ ได้จริงเรียบร้อยไปเลยครับตีไข่แตกได้ด้วยครับแม่หนูใบเตยครับ แต่ผู้ตัดสินครับกระเป๋าจบเกมไปเลยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมพัก กลางสนามก่อนครับจับไม้จับมือกันสักหน่อยฮะ แล้วต่อไปครับลงฟอร์มได้เลยครับ